ค่ะเป็น brand ambassador ปีที่6แล้ววันนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ดีใจค่ะดีใจค่ะคือจริงๆเป็นแบรนด์ที่ย่าผูกพันด้วยมากๆมากๆเพราะว่า รักผมตัวเองรักมากๆมันเป็นแบบมันเป็นจุดสำคัญในตัวเรามากๆเพราะฉะนั้นดีใจที่ได้ร่วมกับแบรนด์ที่ใช้เป็นประจำอยู่แล้วแล้วก็เหมือนทุกๆปีเขาก็จะมีแคมเปญที่มันตรงกับตัวหนูค่ะมันเหมือนแบบมาเป็นพลังให้ผู้หญิงเข้มแข็งแล้วสวยแบบโดยที่ไม่ต้องกลัวอะไรอะค่ะ
ค่ะ
ชอบมากใครว่าเราทำไม่ได้เป็นแคมเปญครั้งนี้ ซึ่งก็เป็นสโลแกนที่หนูเชื่อว่าทุกคนควรจะเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันค่ะ
ความแตกต่างที่เราสัมผัสได้จากผลิตภัณฑ์แพนทีนคืออะไรคะ
อืมคือเขาเข้าใจผม เรามากๆมากๆมากๆค่ะ
ค่ะ
คือด้วยการที่ย่าเป็นคนที่ทำงานเยอะใช้ผมเยอะ เพราะฉะนั้นมันต้องใช้อะไรที่แบบ เข้าไปลึกมากๆค่ะ ซึ่งแพนทีนเขาก็มีหลายสูตรค่ะ มีทั้งแบบ Pro V แบบว่า damage hair fall control อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งมัน work สำหรับคนที่ สมัยใหม่ที่ทำผมเยอะ ใช้เส้นผมเยอะอืมค่ะอือหือ
นะ
วันนี้มาไลฟ์สดนะครั้งแรกมาให้สำหรับเรา
ไลฟ์สดด้วย
ไลฟ์สดที่แบบว่าใหญ่อลังการแบบนี้น่าจะเป็นครั้งแรกค่ะที่เข้าสตูขนาดนี้ครั้งแรกเลยค่ะอือหือ
จะคุยเรื่องอะไรกับแฟนๆบ้างคะวันนี้
วันนี้เราจะคุยเรื่องสโลแกนของแคมเปญครั้งนี้เลยค่ะนั่นก็คือใครว่าเราทำไม่ได้ก็จะมาคุยเรื่องราวในชีวิตที่เหมือนกับแบบว่า เจอเหตุการณ์ที่เรารู้สึกว่ามีคนอคติหรือไม่ก็กดดันเราจะมาคุยเรื่องนี้ค่ะแล้วก็จะเป็นการบ่งบอกว่าเราทำยังไงให้ชีวิตของเราเต็มไปด้วยคำว่า strong
ต้องมีตอบคอมเมนต์ได้ไหมอย่างงี้
มีค่ะมีค่ะ
รับมือได้
มือสั่นหมดแล้วค่ะ
อ่ะ
อ่ะฝาก
โอเคอ่ะค่ะเพิ่งกลับมาจากอุดรเนาะเป็นยังไงบ้างคะบรรยากาศ
ค่ะ โอ้ ดีค่ะดีค่ะก็เป็นประสบการณ์ใหม่ๆเรื่อยๆค่ะเป็นการรำครั้งที่สองซึ่งรำผิดเยอะมาก <laughs> Oh my god ก็สนุกค่ะหนูเป็นคนที่ชอบรำอยู่แล้วตอนเด็กๆครูไม่ให้รำเพราะเขาบอกว่าหนูรำเหมือนไทยเก๊ก <laughs> ก็เลยแบบว่าตั้งใจคูณสองกลับมาดูรูปตัวเองน่าเครียดมากเลยอะแต่ว่าด้วยพลังแห่งศรัทธาแล้วก็เหมือนพี่อ๊อฟกับพี่แดงก็สอนเราตลอดเลยค่ะว่าแบบคำว่าเชื่อค่ะมันเป็นสิ่งที่มหัศจรรย์มากคือตอนแรกหนูก็เชื่อว่าหนูจะทำไม่ได้ แต่ว่าสรุปแล้วเราเหมือนเราตั้งใจมากๆเราก็เลยทำได้ จบแล้วกันค่ะจำได้จนจบ
ค่ะ MV ออกแล้วแล้วได้รับกระแสตอบรับที่ดีมาก
ดีใจค่ะ
ค่ะยอดวิวสูงมาก
ซึ่ง เมื่อวานนี้อ่ะเป็นวันแรกที่หนูได้เห็นเหมือนกันค่ะคือดูพร้อมทุกคนเลย
ค่ะ
แล้วก็ ด้วยการที่แบบว่าถ่ายนานแล้วอ่ะหนูก็จำไม่ได้ว่ามันมีอะไรบ้างแล้วตอนที่กลับมาดูหนูก็แบบอู้ยขนลุกเพราะว่าพี่ออฟปล่อยภาพน้อยมากค่ะ นี่คือเหมือนแบบ
เดินหน้าหน่อย
โอเค นี่คือแบบแค่จิบจิบของเรื่องเลยค่ะ คือพี่ออฟแทบจะไม่เล่าอะไรเลยใน MV แต่ภาพมันสวยแล้ว แต่อยากจะบอกว่า มันมีอะไรมากกว่านี้ที่แบบ oh my god เยอะกว่านี้ค่ะอือหือ
ค่ะ
บอกรอมาญาญ่าฟังพูดอีสาน
ก็ในเรื่องอะยังไงก็ชัดค่ะ แต่อย่าให้หนูพูดตอนนี้เลยค่ะ พูดไม่ได้
เออ
อ่าฮะค่ะ
เออ
ค่ะ
เตรียมกดดันไหมคะเพราะว่ากระแสมันดีตั้งแต่เริ่มแบบ
กดดันอยู่แล้วค่ะ เพราะว่าด้วยความที่นาคีเขาประสบความสำเร็จสุดๆ เหมือนเราก็มาเป็นเหมือนเด็กใหม่ในห้องเรียนที่เหมือนแบบมีแต่คนรู้จักกันอ่ะ
อืม
มันก็กดดันอยู่แล้วค่ะ แต่ว่าเชื่อว่ายังไงคนก็อยากดู เพราะว่า ตอนที่จบมันมีคำถามที่ยังไม่ได้ตอบมากๆเยอะมากมายในนาคีภาคแรกก็จะได้คำตอบเพิ่มขึ้นในนาคี2ค่ะ
อืม
หวังเป็นแบบอีก100 ล้านเรื่องที่สองของย่า
ขอให้ได้ค่ะ เอาถึงอยู่แล้ว
เออ
อืม
มันจะ
อ่ะเหมือนตอนหลังเหมือนมีเหตุการณ์แปลกๆอะไรอย่างนี้เหมือนแบบไฟดับอะไรอย่างนี้
คือมันเป็นอะไรที่ประหลาด
ดับสองรอบเลยนะ
มันเป็นอะไรที่ประหลาดมากเลยค่ะ เพราะว่าวันแรกที่เรา fitting อะค่ะ คือแบบปีที่แล้วแบบกลางปีที่แล้วอะค่ะ ซึ่งไม่มีใครอ่านบทเลยค่ะ ยังไม่มีใครได้บท ระหว่างที่ fitting หนูกับพี่ณเดชน์ไฟก็ดับไปแล้วรอบนึง ระหว่างถ่ายทำอะค่ะ แบบเรื่องราวเกี่ยวกับฟ้ากับฝนกับไฟเนี่ยค่ะ มันมีอะไรที่เกิดขึ้นที่หนูในความคิดหนูมันเหนือธรรมชาติบ่อยค่ะ แล้วเมื่อวานนี้ห้าง ไฟก็ดับนั่งขนลุกแบบ Oh my god
เรารู้สึกว่ามัน ยังไงคะความเชื่อหรือ
แปลกอะไรมันเป็นความ
มัน
อะไรไหมหรือว่าแล้ว
เชื่อหรือยังไง
คือ
แต่ใครจะคิด
มันขึ้นอยู่กับวิจารณญาณของแต่ละคนค่ะ แต่ว่าสำหรับหนูคือเหมือนแบบวันแรกก่อนที่เราจะไปถ่ายทำความเชื่อหนูก็อาจจะแบบว่าน้อย เพราะว่าที่บ้านไม่เคยพูดถึงเรื่องพญานาคหรือว่าแบบตำนานพวกเนี้ยค่ะ แต่ว่าหลังจากที่ถ่ายทำหลังจากที่เราได้ตั้งสมาธิตั้งจิต ให้แบบรับทุกอย่างเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็รู้สึกว่าเราผูกพันแล้วทุกอย่างก็มีความเชื่อแบบว่าเกินร้อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วทุกอย่างที่เกิดขึ้นก็เหมือนแบบท่านได้รับรู้เหมือนท่านปู่ได้รับรู้ว่าเรากำลังบวงสรวงเรากำลังมาพูดถึงเรื่องราวของท่านเลย
ค่ะ ค่ะย่าอีกเรื่องหนึ่งเรื่อง Shopee เนอะที่เป็นกระแส
อ๋อ
<laughs> สองคนไปเลยอะไรอย่างงี้เออ
อ๋อ ก็ หมายความ <laughs> ไม่รู้หนูไม่ได้เป็นคนพูด <laughs> โยนโยน
โยน
ก็จริงๆคือวันนั้นอะเราเหมือนเราแค่ ทำ questionnaire เพื่อที่จะดูว่าใครถูกใครผิดรู้ ใจกันมากแค่ไหน
ค่ะ
น้องพี่เนี่ยน่าจะบอกว่าสองคนก็คือถูกทั้งสองคนนั่นแหละ
อื
ไม่ได้หมายความว่ามีลูกสองคนแล้วกัน
ม
เออ
ไหวไหมคะ
คะ
เออ
อ่ะลูกมันมาแบบลูกหญิงลูกชายไง
อุ้ยตายแล้ว
มันไม่เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย
ยังไม่ได้คิดเรื่องนี้ค่ะ
ใครจะคิดยังไงก็แล้วแต่ใช่ไหม
ฮะ
ใครจะคิดยังไงก็แล้วแต่
อืมใช่ค่ะมันก็เกิดขึ้นสดๆร้อนๆตอนนั้นหนูก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะ
แต่ย่าเคยคิดเรื่องแบบเอ้ยจะมีลูกหรืออยากอะไรอย่างนี้ไหมคะ
ต้องคิดขนาดนั้นหรือยังอะไร
ถ้ามีครอบครัวในอนาคตอะไรเงี้ย
ไม่อ่ะ
ป่วย
ไม่รู้วันยังดูแลตัวเองไม่ได้เลย จะดูแลใครได้ค่ะอืม
แต่ก็อยากได้ลูกผู้หญิงลูก
จริงก็คือเรื่องนี้ดูเป็นเรื่องไกลตัว
หนูอยากได้ผู้ชายค่ะอะไรนะ
ชาย หรือผู้ชาย
ดูเป็นเรื่องไกลตัวเราไปเลย
ตอนนี้ไกลตัวค่ะอืมไกล
แต่เหมือนที่ณเดชน์เคยบอกว่าเอ้ยอยากจะแต่งงานก่อนอายุ30
อุ้ยตั้งนาน
ยังมีเวลา
ยังมีเวลาค่ะ
เออแต่แบบครอบครัวเราหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เข้าใจว่าไม่มีใครเร่งรัดอะไรเรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
ไม่มีใครกักเหรอ
ไม่มีใครเร่งรัดเร่งรัด
เร่งรัดเร่งรัด
รีบ
เร่งรัดโอ้ย
แบบว่ารีบ
แต่งอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ม
รีบอะไรอย่างงี้
ี จริงๆแม่อาจจะดูใจดีแต่แม่ก็ห่วงลูกจะตายไปค่ะไม่อยากให้ไปไหนหรอก
จริงๆอยากเป็นคุณพ่อคุณแม่วัยรุ่นแบบกี้ป๊อกอะไรอย่างนี้ไหม
อุ้ย
เคย plan คิดอะไรอย่างเงี้ย
ขอเป็น auntie ก่อนแล้วกันค่ะ